อ่ะ พี่ก๊อตอยากให้พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่หลายคนยังรอฟังจากเราเราอยากพูดอะไรบ้างครับ
มีอะไรอยู่ในใจ
คือจริงๆ เรื่องที่จำเป็นต้องพูดผมก็ พูดไปในที่ส่วนตัวจนหมดแล้ว เราก็ไม่ได้เพิ่งพูดก่อนเข้ารายการเหมือนที่ ออกอากาศไปตอนนั้นแต่ผมว่า ทั้งเขาและพิธีกรน่าจะมีการสื่อสารกันผิดพลาด เลยทำให้เหมือนกับว่าผมโทรเข้าไปบอก ก่อนเข้ารายการแต่จริงๆแล้วเราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่ง ในส่วนที่เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดหรือไม่ควรจะพูดผมก็ไม่พูดในที่สาธารณะ แล้วตอนนั้นที่ไม่ได้ออกมา ตอบโต้อะไรก็เพราะว่า สุดท้ายแล้วเวลาเราตอบโต้แล้วก็เพื่อที่ต้องการชนะ แต่ผมไม่ได้อยากชนะอะไร แล้วผมพบว่าผมยังพอทนมันได้อยู่กับเรื่องที่ มันไม่จริงแล้วผมก็เชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายน่าจะสื่อสารผิดกัน เลยดูเหมือนว่าเราเพิ่งโทรไป แยกย้ายกับเขาก่อนเข้ารายการซึ่ง
แสดงว่าพี่ก๊อตเองก็ยืนยันว่าพี่ก๊อตคือแบบไม่ได้โทรแบบบอกเลิกกับพี่โบก่อนเข้ารายการวันในวันนั้น จะอาจจะเป็นแบบพี่โบเข้าใจผิดหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะเป็นการสื่อสารกันเข้าใจผิดเพราะว่าผมเชื่อแบบสุดหัวใจเลยว่าเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเขาหรือพิธีกร ไม่มีเจตนาที่จะ พูดออกไปแบบนั้นแต่น่าจะแบบสื่อสารกันผิดพลาดเพราะว่าผมรู้จักเขาทั้งคู่ แต่พอเรื่องมันออกไปแบบนั้นแล้วณตอนนั้นผมยังไม่อยากอธิบายอะไรเพราะมันเหมือนกับว่า ทั้งคนไกลตัวและคนรอบตัวก็ยังเต็มใจที่จะเข้าใจผิดอยู่ ผมก็เลย เลือกที่จะเงียบเพราะว่าโอเคยังพอทนไหวอยู่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเงียบไม่อธิบายเพราะว่าหลายคนก็ตีความไปโดยที่เข้าใจตามข่าว
สาเหตุที่เงียบก็เพราะว่ากลัวว่า เอาตรงๆเลยคือผมกลัวว่าสื่อจะเอาไปขยายต่อ จนมันกลายเป็นประเด็นที่คือผมเห็นว่าเรื่องการแยกทางกันของคนสองคนมันเป็นเรื่องไร้สาระมาก แต่พอสื่อเอาไปกระจายต่อเนี่ย บางที มันมีผลต่อคนรอบตัวมันมีผลต่อความรู้สึกเรา ดูเหมือนเรา แข็งแรงแต่จริงๆแล้วเราก็ มีมุม เซนซิทีฟเหมือนกันแต่แค่ เลือกที่จะเงียบดีกว่า
และหลังจากนั้นล่ะครับได้คุยกับพี่โบไหมว่าอธิบายไม่ได้คุยเลยเหรอคะ
ไม่ได้คุยอะไรกัน
พี่ก๊อตไม่กลัวเหรอครับว่าพี่โบเขาก็จะเข้าใจอย่างนั้น
คือความเข้าใจของคนอื่นผมไป หาทางกลับไม่ได้ เพราะว่า มันเหมือนแม้แต่ผมกับเขายังไม่เข้าใจกันนับภาษาอะไรกับคนอื่นจะมาเข้าใจเรื่องที่มัน ของเราสองคน
แต่พี่ก๊อตเองก็ได้ดูเทปในวันนั้นจนจบเลยครับกับการที่พี่โบบอกเองว่าแบบก็ยังรักพี่ก๊อตอยู่
อืม
เออ
จริงๆผมก็ยังรักเขานะ แต่คือเราตัดสินใจออกมาเป็นเพื่อน เพราะว่าเราคิดว่าการเป็นเพื่อนน่าจะดีที่สุด แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไร เกินเลยไปกว่านั้น เรื่องมันธรรมดาธรรมดา ธรรมดามาก
แต่อย่างที่พี่โบพูดอะโบจะพูดว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่มีคำอธิบายตรงนี้เราอยากบอกอะไรเขาไหมครับหรือว่า
อย่างพี่ก๊อต
ให้เขาไม่ได้มีอะไรติดค้างในใจ
อย่างที่ผมบอกเรื่องที่ต้องพูดผมก็พูดไปหมดแล้วในที่ส่วนตัว แต่เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดและไม่ควรจะพูด ผมก็ไม่พูดในที่สาธารณะ
พี่ก๊อตครับยัง
วันที่ตัดสินใจอ่ะพี่ก๊อตมันยากไหมเพราะว่าระยะเวลาในการคบหากัน มันนานมาก
คือการตัดสินใจ มันยากอยู่แล้วครับ ผมเข้าใจความรู้สึกเขา แล้วผมก็เข้าใจความรู้สึกตัวเอง แล้วผมก็ อยากจะให้มันเป็นแบบที่เขาต้องการเหมือนกัน แต่มันเหมือนครั้งนี้ผมจำเป็นต้องให้เป็นไปในแบบที่ผมอยากให้มันเป็น
อย่างพี่ก๊อตกับเขาก็ยังรักเขาอยู่พี่ก๊อตก็ยังรักเขาอยู่ไหมครับก็คือเราไม่ได้จับจับเข่าคุยกันไหมพี่ก๊อต
ผมยัง คือ จริงๆแล้วที่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ผมไม่อยากเอาชนะอะไรใครทั้งสิ้นเลย ผมไม่อยากให้เรื่องมันตีกลับตีไปมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเจ็บด้วยกันทั้งคู่อะแล้วผมก็อยากให้มันเป็นเหมือนหลายๆคู่ที่มันจบไปแบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย
พี่ก๊อตเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าเขาก็โดนแบบดราม่าค่อนข้างหนักพอสมควรกับเรื่องราวแบบนี้
เป็นห่วงเขาครับ แต่สุดท้ายเราได้แต่มองอยู่ไกลๆ แล้วก็มีความคาดหวังว่าโอเคเขาจะจัดการทุกอย่างได้ด้วยหัวใจที่เขาเข้มแข็งพอ
ในมุมของพี่ก๊อตเองเราเยียวยาตัวเองยังไงในมุมที่เราอ่อนแอณวันนั้น
เยียวยาตัวเองยังไง ผมโชคดีที่ แม่พ่อและคนรอบตัวผม ไม่รีบที่จะตัดสินผม แล้วก็ อย่างคนนอกอาจจะเต็มใจที่จะเข้าใจผิด แต่คนภายในครอบครัวมีการถาม ผมก็ต้องถามเขาก่อนว่า อยากได้ตรงหรืออ้อม <laughs> เพราะว่ามันก็คือเรื่องคนสองคนมันเซนซิทีฟอะเนาะเราไม่ควร พูดในที่สาธารณะ เราก็จะพูดได้กันเฉพาะคนในครอบครัวว่า เหตุผลมันไม่ได้มีอะไรอะมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เมื่อก่อนมันเคยได้ แต่วันนี้มันเข้าไม่ได้แล้ว มันก็แค่แยกออกมาแค่นั้นเอง
แสดงว่ามันเกิดจากการแบบวันหนึ่งเคยยอมได้แต่ว่าวันนี้ยอมไม่ได้แล้วปะพี่ก๊อต
No มันไม่ใช่เรื่องยอมหรือไม่ยอม มันเหมือน วิถีชีวิตเราค่อยๆต่างกันไปวันละนิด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  แล้วก็ ผมเริ่มรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ความรักมันต้องมีความพยายาม นั่นแสดงว่า เรากำลังผิดทิศผิดทางหรือเปล่า
แต่ในเมื่อต่างคนต่างก็ยังรักกันอยู่มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมพี่
โอ้นั้นพูดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่อยากพูดอะไรตอนนี้เลย ตอนนี้ก็ ก้มหน้าก้มตาทำงานไป ครับ
พี่ก๊อตแล้วตอนนี้สภาพจิตใจตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่โอเคขึ้น
ผมโอเคนะ ผมยังรับได้อยู่กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ ถามความมุ่งหวังดีกว่า ว่ามุ่งหวังอะไร ผมมุ่งหวังให้มัน จบกันแบบเงียบๆธรรมดาธรรมดาเพราะว่า ทุกครั้งที่ยังมองเขาอยู่ก็ยังมองด้วยสายตาของความรักแล้วก็ เอาจริงๆสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวเนี่ยวันเนี้ย ทำงานหนักไม่กลัวผมกลัววันที่จะต้องมาพูดเนี่ยผมกลัวว่าจะพูดอะไรผิดไปมันจะไปกระทบเขาหรือเปล่าผมกลัวไปหมดเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนี้มันก็มาถึง ก็ นั่นแหละครับ
อย่างด้วยความที่เราเป็นคนของประชาชนแล้วโดนสังคมตัดสินไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกเสียใจหรือว่าอยากจะอธิบายหรือ
ไม่ครับเรื่องปกติครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลมันก็มีหลายลักษณะ คนที่เขาเลือกที่จะเงียบก็มีคนที่เขาเลือกที่จะคอมเมนต์ไม่ดีก็เยอะ แต่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายลึกเข้าไปเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาพิมพ์ในสิ่งที่เขาไม่ได้รู้จริง เขากำลังสร้างจินตนาการของเขาขึ้นมาแล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นแบบนั้น
อืมอืม
ซึ่ง โอเคมันมีเหตุให้เขาคิดแบบนั้นก็ต้องปล่อยมันไป
อืม
พี่ก๊อตมันถึงขั้นแบบเสียน้ำตาให้กับคอมเมนต์ที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมเสียน้ำตาให้ผู้รับเหมา
เราเสียน้ำตาให้กับการจากลาครั้งนี้ด้วยกันไหมครับ
เราเสียใจอยู่แล้วล่ะครับเราเสียใจอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่าย
อืม
แต่ตัดสินใจ
อืมอย่างนั้นวันนี้พอเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วสักวันหนึ่งเราจะได้กลับไปอยู่กับเขาไหมครับเพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างยาวนานคบกันมา
ตอนนี้ผมน่าจะเดินหน้าเต็มที่เพราะว่าผม plan ที่จะไปต่างประเทศหลายประเทศมาก
อืม
แล้วก็ ล่าสุดก็ไป ญี่ปุ่นมาคนเดียวแต่ไปเจอเดอะแก๊งที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม
เรามีอะไรที่เราอยากทำเยอะมากแล้วเราก็ตั้งใจจะทำมันตอนนี้แหละ
อืมจริงๆชีวิตมันแตกต่างไหมครับกับการที่ผ่านมาเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดแล้ววันนี้เราต้องมาใช้ชีวิตคนเดียวไปไหนคนเดียวไปทำอะไรคนเดียวมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ไม่ต่างครับเพราะตอนนั้นก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่
เรียกว่าเป็นวิธีฮีลใจตัวเองไหมพี่ก๊อตกับการที่แบบจะไปเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมไม่ได้แคร์เรื่องฮีลใจผม ผมเหมือนอยู่ใน ช่วงที่อยากมีประสบการณ์หลายๆรูปแบบเต็มที่ แล้วผมต้องการไปโดยที่ไม่มีพันธะ ผมอยากไปอยู่ทิเบตเดือนนึงอยากไปญี่ปุ่นเดือนนึงอยากไปดูไบเดือนนึงอยากไปทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดหลังจากที่ ทำงานหามรุ่งหามค่ำมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กับเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้มุมมองความรักของก๊อตเปลี่ยนไป
เปลี่ยนนะ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ
พักก่อน พักก่อน
พักก่อนนะ
ใช้ชีวิตหนุ่มโสด
พักก่อนขอใช้ชีวิตก่อน ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ กำลังใจนะครับ
ขอบคุณครับ